ลิ้มสุกี้ครับ มีน้ำให้เลือกสี่ห้าแบบ นี่ แล้วก็มีแบบนี้มาตามสายพาน ว้าบ ว้าบ เราก็หยิบมาเลย แล้วก็ใส่ลงไป ฟ้าบ ไม้สีฟ้าห้าบาท สีเหลืองสิบบาท สีม่วงยี่สิบบาท ถ้วยสีขาวสามสิบ ถ้วยสีดำห้าสิบครับ เป็นเนื้อ
สั่งไว้สิบ
เปิดมาจะเดือนแล้วครับ นี่ให้ดูลูกค้า ลูกค้าเต็มเลย ต้องจองนะครับ ไม่จองก็จะไม่ได้นั่งในแบบนี้ ไม่ได้นั่งที่แบบนี้นะครับ อร่อยไม่อร่อยให้ดูนี่ นี่วันนี้ แอดกินไปหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้โห เรไร เรไรร้อยไหม
อร่อยค่ะ
ร่อยไหม
เยี่ยมเลยค่ะ ลองมาชิมกันดูนะคะ
ลองชิมดูนะ ประธานอร่อยไหมประธาน อร่อยมากครับ อร่อยมากนะพี่จิมอร่อยไหม อร่อยตั้งใจกินอย่างเดียว พี่จิมนี่ประธานแต้ว นี่คุณมดนี่ใช้ได้ ทุกคนบอกว่าใช้ได้